เล่นกับเงาและแสงใน Canva ให้เพื่อนๆ กดไปที่องค์ประกอบนะคะค้นหาคำว่า Skincare Product นะคะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ เพื่อนๆ สามารถถ่ายรูปเป็นของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็ลบภาพพื้นหลังนะคะ อ่าจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำเงาของผลิตภัณฑ์กันนะคะ ก่อนกดไปที่รูปทรงกันก่อนนะคะ เพื่อทำเป็นฐานกันที่ตั้งผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ จากนั้นกด layer ค่ะ อ่าขวดก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆกดไปที่ อ่ากดบวกขึ้นมาอีกหนึ่งขวดนะคะ จากนั้นกดไปที่คำว่าพลิกค่ะ ผลิตภัณฑ์ก็จะพลิกลงด้านล่างนะคะอ่าประมาณนี้นะคะ เราก็มามาชนกันนะคะ อ่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำเงากันนะคะ อ่าให้รูปมันจางลงนะคะ เหมือนกับเป็นเงานั่นเองนะคะ กดไปที่โปร่งใสค่ะ กดลดไปสักนิดนึงนะคะอ่าประมาณ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเงาของผลิตภัณฑ์